สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะชมดวงไฟด้วยกัน สวัสดีอีกที่ค่ะ อาจจะไม่ได้ยินนะเมื่อกี้นะหนาวๆอย่างนี้เพื่อนบ้านพวกเขาจะเอา เอาพวกพรมเอาพวกอะไรออกมา ตากมาผึ่งเด้อค่ะฆ่าเชื้อโรคเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยฉันจะพูดด้านล่างฉันก็พูดไม่ได้พี่น้องเอ้ยลิ้นแข็งเอ้ยแต่ลมมากสุดๆเลย โอ้ยเวลาลมมามันเหมือนกับลบเป็นสิบยี่สิบนะคะพี่น้องจ๋า ทุกวันยังไม่มีลมเมื่อวานก่อนนู่นที่ยายสนลงคลิปมันลบแปดค่ะเมื่อวานลบหก วันนี้ลบสี่แต่ลมหนาวยิ่งกว่าลบแปดค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า มาดูกันค่ะมาชมกันค่ะเพราะว่าใกล้คริสต์มาสแล้วยายสนก็ขอเก็บภาพเก็บคลิป ที่ยายสนทำงานฝีมือมาให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมด้วยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวยายสนจะร้องเพลงแก้หนาวให้ฟังจากเพลงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแหล่มัดซี แหล่ของ โอ้ยพูดไม่ได้พี่น้องค่ะลมมาหนาวอันนี้ค่ะก็จะเตรียมไปขายแล้วค่ะ เดี๋ยวยายสนก็จะมาติด พวกกระดองกระดิ่งใส่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวติดตามชมต่อค่ะ จะกล่าวถึงองค์ศรี กษัตริย์ตราออกจากธาราเข้าเดินดม พระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อจารีทอมนาง มัตสีแม่กันริยาอุ้มแก้วกันหา คู่มารี ออกตามเสด็จ ว่าสามีเดินจรรีมา มาในไพร ที่พากรเอ้ยก็อ่อนอับ ว่าเย็นเย็นเย็นตะเรียนเย็นเย็น ระยาบอยู่ไลไล ชะนีน้อยน้อยละมันก็ห้อย กิ่งไม้ร้องรำพิไรอยู่บนยอดยาง บางหวนพระไทยแม่ ให้ระคลางคิดถึงสุราง ที่เคยเลี้ยงตอนเอ่ยแก้วแก้ว ว่าแววเสียงสนองสำเนียงแม่ ชะนีวอนเรียกผัววอยวอยสำออยอ่อน เที่ยวเร่ร่อนเอ้ยว่าลำ ไม่ไร ร้องเรียกผัววอย ว่าผัววอยทำไมไม่หอยให้เมียชื่นใจ ว่า ลิงข้าง นับบ้างลิงลมบ้างก็ลอยปิ้มกลมตามลม พระพายไปจับตะกอ ตะเกียกตะกาย ละหอยละเห็ดรอยมันเล่าทั้งเสียง ไม่เห็นจะมีใคร น่ามาติดตามต้อย เป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมมาพลอยสัตว์ ให้เลื่อนลอย จากทารา มัดสีเอ๋ยแม่สาริกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟังแม่สาริกา ที่นอกวังน้ำมันส่งเสียงดัง วังเวงไกล โอ้ยเอาแค่นี้นะพี่น้องเชิญความหนาวกับยายสนค่ะ ยายสนชีวิตในฟินแลนด์ยายสนชีวิตในฟินแลนด์ ว่ายายสนว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เอาคำว่าชีวิตออกนะพี่น้องเนาะมันคักโพดชีวิตกับชีวิตคักโพดด้วย ปะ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  ค่ะยายสนจะเตรียมของไปขาย ยายสนจะเตรียมของไปขายค่ะพี่น้องจ้าหนาวหนาวหนึ่ง วันนี้ก็ลบสี่ค่ะวันนี้ลบสี่ค่ะหนาวมากเลยค่ะ มาค่ะมาชมที่ยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ มาชมบรรยากาศความหนาวค่ะ ยายสนจะเตรียมของไปขายค่ะ
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านทุกคนได้เข้ามารับชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะ พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้ง กราบขอบพระคุณค่ะ